เป็นไงหนูบอกให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงอยากเติมไขมันนะฮะ
ก็จะมีตรงนี้ที่เป็นกังวลมากที่สุดคือเพราะว่ามันห้อยแล้วก็หน้าผากอยากได้ที่แบบมันโหนกขึ้นมา
ครับ หน้าผาก ครับ
ส่วนตัวก็คือก็จะเป็นช่วงนี้ด้วยค่ะอยากมีแก้มขึ้นมาอีก
ได้แต่พี่สังเกตว่าหนูอะมีขมับที่ตอบไปนิดนึงนะลูกเนาะแล้วก็ไรผมที่ยังน่าจะรับซับได้มากกว่านี้เนาะเดี๋ยวพี่ทำให้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับคางนี่เติมได้ไหมเอาด้วยไหมได้เนาะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันเนาะหนูมันมีเติม3แบบเติมพอดีเติมเผยยุบแล้วก็เติมบาลักกักหนูเอาแบบไหนเอาให้เนื้อหนูไหวนะลูก
อยาก ค่ะ เอาแบบที่บอกว่าคือทำออกไปแล้วมันสวยอะ
อ๋องั้นเติมพอดีให้หนูดูก่อน
<laughs> ได้ค่ะ
ถ้าหนูชอบตรงไหนหนูก็บอกพี่แล้วกันเนาะวางแผนร่วมกันเนาะอยากได้ตรงไหนนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับหนูชื่ออะไรลูก
ลูกปลาค่ะ
น้องลูกปลาอายุเท่าไหร่แล้ว
38
มาจากจังหวัดอะไรครับเนี่ย
อยุธยาค่ะ
น้องมีประวัติว่า10วันที่19เดือนหน้าน้องจะไปงานเนาะ
ใช่
ดังนั้นใช้หน้าเร็วดังนั้นเคสที่เติมพอดีเนาะเติมพอดีเติมเผื่อนิดหน่อยอ่ะเติมสวยเลยอ่ะดูกระจกก่อนเป็นยังไงบ้างเปลี่ยนไหม
มาก <chuckles>
เปลี่ยนมากเปลี่ยนยังไงเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ไม่ไม่รู้ว่าจำหน้าตัวเองไม่ได้แล้วอะ
ใช่
หน้าเดิมคืออะไร
<laughs> แต่พี่ว่าดูละมุนดีนะเนาะหนูชอบไหมลูกประมาณนี้
ใช่ค่ะ ชอบค่ะ
เนาะ เคสนี้เติมไขมันนะครับร่วมกับการร้อยไหมด้วยเนาะแล้วก็น้องก็มีโบท็อกซ์หน้าผากด้วยนะครับเนาะเอาตรงไหนเพิ่มอีกไหมตามคอนเซ็ปต์
ใช่ ไม่เอาเลยอะค่ะ
ไม่เอาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ก่อนวันที่19หนูมาตรวจหน่อยเพราะว่าพี่อยากทำให้ดีที่สุดเนาะเพราะว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดอะไรนะดูให้เนาะน้องได้มั่นใจในวันที่ไปงานเนาะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคครับจ้าโอเคครับอ่ะมองกล้องให้พี่หน่อยลูกอ่ะหลับตาลืมตาขอบคุณนะครับสวยเลยปังนะครับ